คน เรามาพบกันใหม่ อีกนะ วันนี้เราจะทำอะไร
สวัสดีทุกคน
ว้า มา มา เอ๊ะ ไม่ใช่นะ เอ๊ะเอ๊ะ ไม่ใช่ เราขอเล่นเกม เรากลัวมากๆครับทุกคน คือวันนี้เราจะมาผจญภัยกันทุกคน เราอาจจะตัดต่อไม่ดีนะทุกคน เราก็กลัวนิดๆหน่อยๆอะ รีบออกไปกันเรากลัวแล้ว เอ้ยนี่ลิฟต์ยังไม่เปิดกันนี่เหรอ จะบอกนะว่าเขาไปหมดกันแล้วเอ้ย นี่มัน หน้าบอสบิสเกอร์ข้ากลัวนะ นี่มันเป็นห้องลับชั้นดีของ เฟรดดี้นี่ เราเพิ่งรู้นะ นี่นายอย่าไปทำตรงนั้นสิเดี๋ยวก็ตายเอาหรอกเรากลัวนะ เราถึงเตือนน่ะนายอย่าไปไขเล่นสิเดี๋ยวก็ตายหรอก อีเรา เอ้ยเราก็กลัวนิดหน่อยนะ แต่ ในวันนี้เราจะมาผจญภัยกันแม้เราจะแต่งอะไรก็ช่าง จะเป็นของฟรีหรือจะเป็นของอะไรก็ช่าง เราพร้อมจะผจญภัยทุกเมื่อทุกอย่างเพื่อน นี่เราผ่านจนได้แล้วยาฮูยาฮูยาฮู เปิดเพลงมันๆเลยเพื่อนเปิดเพลงมันๆอาโยโยโยอาโยโยโยว้า เราจะมาประจน ไปสปอนเซอร์กัน เฮ้ยเพื่อน เราจะไปกัน เราไม่รู้ ในนี้น่าจะมีสิ่งลี้ลับอยู่แน่นอน คือเรากลัว เรากลัวมันจะมาเราจะแอบอยู่ตรงนี้แหละ ทุกคน เงียบไว้นะ ถ้าใครไม่เงียบคนนั้นจะตาย มันน่า กลัวขึ้นทุกวันน่ะ อืม อยู่ข้างนอกมีอะไรเหรอ อยู่ข้างนอกมีผี ทุกคนเลยน่ากลัว น่ากลัว อืม เราจะสปอนเซอร์แค่นิดเดียว บ๊ายบายนะ